กำลังเป็นเบี้ยกำลังเกิด พี่น้องเอ้ย มึง เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว ต้นพริกก็ได้ก็เหี่ยว มึงที่ละลักษณะต้นพริก เหี่ยวแห้ง ลมคักลมแน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือจั่งฝนสิตกนี่ แต่ว่าก็สิตกบ่ <laughs> ตกมาแน่ เพราะว่าบ่เห็นเครื่องนี่นั่น บ่เห็นโฆษณาหมู่ ก็แต่ว่าหังเอาอีกเครื่องหนึ่งเบิ่งให้ เบิ่งโฆษณา เบิ่งจิ้มโฆษณา มีสองเครื่อง สองเครื่อง เหี่ยว เหี่ยวโลนเบิดล่ะ โลนเบิดล่ะ พริกโลนเบิดแล้ว พริก 10 กว่าต้น ก็พอได้อยากได้กินอยู่ บ่เห็นเครื่องนี่นั่น บ่เห็นโฆษณาหมู่ ก็แต่ว่าหังเอาอีกเครื่องหนึ่งเบิ่งให้ เบิ่งโฆษณา เบิ่งจิ้มโฆษณา มีสองเครื่อง สองเครื่อง ลมว่อยๆ เพื่อนๆ คะ จักสิตกบ่ตก มันลมดีๆ ยังวะ พุ้นน่ะ ลม ใบพัดใบไม้ ใบอันนี้ พัดต้น เขือคืน เขือพลอย บ่เขือพลอย เขือพลอย บ่เขือป่น อันหดติล่ะ บ่หดบ่ได้ติล่ะ ก็เหี่ยว คันบ่หดก็เหี่ยวเนาะ กะลิโตน ลมว่อยๆ เพื่อนๆ คะ จักสิตกบ่ตก มันลมดีๆ ยังวะ พุ้นน่ะ ลม ใบพัดใบไม้ ใบอันนี้ พัดต้น ลมว่อยๆ เพื่อนๆ คะ จักสิตกบ่ตก มันลมดีๆ ยังวะ พุ้นน่ะ ลม ใบพัดใบไม้ ใบอันนี้ พัดต้น กำลังเป็นเบี้ย กำลังเกิด พี่น้องเอ้ย มึง เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว ต้นพริกก็ได้ก็เหี่ยว มึงที่ละลักษณะต้นพริก เหี่ยวแห้ง เหี่ยว เหี่ยวโลนเบิดล่ะ โลนเบิดล่ะ พริกโลนเบิดแล้ว พริก 10 กว่าต้น ก็พอได้อยากได้กินอยู่ อันหดติล่ะ บ่หดบ่ได้ติล่ะ ก็เหี่ยว คันบ่หดก็เหี่ยวเนาะ กะลิโตนเนาะ ผัก ไอ้ต้นพริกเนาะ ต้นพริกนั่น ต้นฮุ่ง จั่งได้กั้งไว้นั่น ต้นพริกก็ได้ อันหน่วยก็โลนเบิดล่ะเพื่อนๆ คะ พริกเกิดนั่น นั่น แตงจริงกำลังเกิด ปลูกไว้ตรงนั้น ในหลุมน่ะ กำลังเป็นเบี้ย กำลังเกิด พี่น้องเอ้ย มึง เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว ต้นพริกก็ได้ก็เหี่ยว มึงที่ละลักษณะต้นพริก เหี่ยวแห้ง แบกสายยางคู่มื้อคู่มื้อ ยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะ หดเช้าหดแลง บ่หดจั่งปานนั้นก็ยังเหี่ยวอยู่เนาะ ขนาดหดเช้าหดแลงก็ยังเหี่ยวอยู่ แต่พี่น้องเอ้ย สวนหัวสวนอิหยังก็ได้ บางทีละบ่งาม เพราะมีต้นฮุ่งต้นนี้ หมากฮุ่งต้นนี้ หว่านในง่า ม่วนนี่ก็หว่านในง่า แตงก็กำลัง บ่เห็นเครื่องนี่นั่น บ่เห็นโฆษณาหมู่ ก็แต่ว่าหังเอาอีกเครื่องหนึ่งเบิ่งให้ เบิ่งโฆษณา เบิ่งจิ้มโฆษณา มีสองเครื่อง สองเครื่อง ลมคักลมแน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือจั่งฝนสิตกนี่ แต่ว่าก็สิตกบ่ <laughs> ตกมาแน่ เพราะว่าลมว่อยๆ เพื่อนๆ ค่ะ จักสิตกบ่ตก มันลมดีๆ ยังวะ พุ้นน่ะ ลม ใบพัดใบไม้ ใบอันนี้ พัดต้น แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็เหี่ยวก็แห้งเบิด แห้งเบิด เหี่ยวเบิด หดเปียกๆ หดซุ่มๆ <laughs> หดซุ่มคัก หดจนหงเพื่อนๆ ค่ะ พุ้น เหี่ยว เหี่ยวโลนเบิดล่ะ โลนเบิดล่ะ พริกโลนเบิดแล้ว พริก 10 กว่าต้น ก็พอได้อยากได้กินอยู่ เบี้ยอันแตงกิ่ง เบี้ยแตงกิ่ง ปลูกไว้มื้อนั้น <laughs> เกิดนั่น นั่น แตงกิ่งกำลังเกิด ปลูกไว้ตรงนั้น ในหลุมนั่น มันไหม้ขนาดเลย ลม ลมขนาด ลมคักลมแน่ ฝนนั่นสิตกบ่ คือลมแท้ยามอันนี้มานี่ เห็นบ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้นี่ เบิ่งต้นบักหุ่ง เบิ่งจนขุดหลุมไว้จังซี่น่ะ ขุดหลุมไว้จังซี่ให้น้ำหง นี่ ขุดหลุมไว้ให้น้ำหง อันหดติล่ะ บ่หดบ่ได้ติล่ะ ก็เหี่ยว คันบ่หดก็เหี่ยวเนาะ กะลิโตน แบกสายยางคู่มื้อคู่มื้อ ยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะ หดเช้าหดแลง บ่หดจังปานนั้นก็ยังเหี่ยวอยู่เนาะ ขนาดหดเช้าหดแลงก็ยังเหี่ยวอยู่ ลมว่อยๆ เพื่อนๆ ค่ะ จักสิตกบ่ตก มันลมดีๆ ยังวะ พุ้นน่ะ ลม ใบพัดใบไม้ ใบอันนี้ พัดต้น ก็จะอยากได้กินเพื่อนๆ ค่ะ ปลูกไว้ หน้าฝนมันเป็นหยังสีเขียวห้วนเต็มเลยเนี่ย ต้นน้อยๆ ก็สิใหญ่ มะเขือ มะเขือ รดไว้เนาะ รดสวน รดสวน รดต้นไม้ รดพริก รดหมากพริก รดหมากเขือ ปลูก เป็นจังซี่ล่ะ ชีวิตชาวสวน <laughs> คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน บ่หดก็บ่ได้กินเนาะเพื่อนๆ ค่ะ ต้องรด ต้องหดไว้ กำลังเป็นเบี้ย กำลังเกิด พี่น้องเอ้ย มึง เหี่ยว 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 ต้นพริกก็ได้ก็เหี่ยว มึงที่ละลักษณะต้นพริก เหี่ยวแห้ง ลมคักลมแน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือจังฝนสิตกนี่ แต่ว่าก็สิตกบ่ <laughs> ตกมาแน่ เพราะว่าเหี่ยว เหี่ยวโลนเบิดล่ะ โลนเบิดล่ะ พริกโลนเบิดแล้ว พริก 10 กว่าต้น ก็พอได้อยากได้กินอยู่ รดไว้เนาะ รดสวน รดสวน รดต้นไม้ รดพริก รดหมากพริก รดหมากเขือ ปลูกเขือคืน เขือพลอย บ่เขือพลอย เขือพลอย บ่เขือป่น หาแล้วพี่พรเบิ่งให้เบิดค่ะ ค่ะ แล้วพี่พรมีอยู่สองเครื่อง <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณในการรับชมเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เบี้ยอัน แตงกิ่ง เบี้ยแตงกิ่ง ปลูกไว้มื้อนั้น <laughs> เขือคืน เขือพลอย บ่าเขือพลอย เขือพลอย บ่าเขือป่น หดจนน้ำหงปานนี่ เอาปานนี่ล่ะ ปานนี่ยังเหี่ยวอยู่ นี่ คันแดดแน่น้อยหนึ่งก็เหี่ยว ต้นอัน เบี้ย หดจนน้ำหงปานนี่ เอาปานนี่ล่ะ ปานนี่ยังเหี่ยวอยู่ นี่ คันแดดแน่น้อยหนึ่งก็เหี่ยว ต้นอัน เบี้ย ลมคักลมแน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือจั่งฝนสิตกนี่ แต่ว่าก็สิตกบ่ <laughs> ตกมาแน่ เพราะว่า แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็เหี่ยวก็แห้งเบิด แห้งเบิด เหี่ยวเบิด หดเปียกๆ หดซุ่มๆ <laughs> หดซุ่มคัก หดจนหงเพื่อนๆ คะ พุ่น กำลังเป็นเบี้ย กำลังเกิด พี่น้องเอ้ย มึง เหี่ยว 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 ต้นพริกก็ได้ก็เหี่ยว มึงที่ละลักษณะต้นพริก เหี่ยวแห้ง สิหดสวนแน่ จะได้ก็หด พายสายยางคู่มื้อคู่มื้อ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจะพายสายยางจั่งซี้เบ้อคู่มื้อ แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็เหี่ยวก็แห้งเบิด แห้งเบิด เหี่ยวเบิด หดเปียกๆ หดซุ่มๆ <laughs> หดซุ่มคัก หดจนหงเพื่อนๆ คะ พุ่น เนาะ ผัก ไอ้ต้นพริกเนาะ ต้นพริกนั่น ต้นฮุ่ง จั่งได้กั้งไว้นั่น ต้นพริกก็ได้ อันหน่วยก็โลนเบิดล่ะเพื่อนๆ คะ พริกพอจะอยากได้กินเพื่อนๆ คะ ปลูกไว้ หน้าฝนมันเป็นหยังสีเขียวห้วนเต็มเลยเนี่ย ต้นน้อยๆ ก็สิใหญ่ มะเขือ มะเขือ แบกสายยาง แบกสายยางก็บ่ค่อยสะดวกปานใด อย่าลายหูลายตาเด้อเพื่อนๆ คะ อันหดติล่ะ บ่หดบ่ได้ติล่ะก็เหี่ยว คันบ่หดก็เหี่ยวเนาะ กะลิโตนได้หดสวนแน่ จะได้ก็หด พายสายยางคู่มื้อคู่มื้อ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจะพายสายยางจั่งซี้เบ้อคู่มื้อเนาะ ผัก ไอ้ต้นพริกเนาะ ต้นพริกนั่น ต้นฮุ่ง จั่งได้กั้งไว้นั่น ต้นพริกก็ได้ อันหน่วยก็โลนเบิดล่ะเพื่อนๆ คะ พริกเขือซุปเขือแกง คืนพลอยก็มี ค่ะ ขอบบุญขอบคุณเด้อเพื่อนๆ ค่ะ ฝากเบิ่งท้ายคลิปนำ เบิ่งโฆษณานำนี่เด้อ คันมีโฆษณา เพิ่นเฮ็ดให้แล้ว พาเฮ็ดเบิดทุกอย่างแล้ว ก็ยังแต่อัน ถ้าไปหาไล่ลบคลิปอีก ก็ไปอันไลฟ์สดเนาะ ถ้าแต่ไลฟ์สด กับเนาะ ผัก ไอ้ต้นพริกเนาะ ต้นพริกนั่น ต้นฮุ่ง จั่งได้กั้งไว้นั่น ต้นพริกก็ได้ อันหน่วยก็โลนเบิดล่ะเพื่อนๆ คะ พริก เบี้ยอัน แตงกิ่ง เบี้ยแตงกิ่ง ปลูกไว้มื้อนั้น <laughs> เบิ่งให้หมู่เด้อ บ่ต้องอันนี้เด้อ บ่หันละพี่พรไป ละพี่พรก็ใส่โทรศัพท์สองเครื่องเด้อ จิ้มเบิ่งให้หมู่พวก เพราะว่าบ่ทันเห็นอยู่ มื้อนี้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้ละล่ะ ลมคักลมแน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือจั่งฝนสิตกนี่ แต่ว่าก็สิตกบ่ <laughs> ตกมาแน่ เพราะว่ารดไว้เนาะ รดสวน รดสวน รดต้นไม้ รดพริก รดหมากพริก รดหมากเขือ ปลูกไปหดสวนแน่ จะได้ก็หด พายสายยางคู่มื้อคู่มื้อ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจะพายสายยางจั่งซี้เบ้อ คู่มื้อ หดจนน้ำหงปานนี้ เอาปานนี้ล่ะ ปานนี้ยังเหี่ยวอยู่ นี่ คันแดดแน่น้อยหนึ่งก็เหี่ยว ต้นอัน เบี้ยกำลังเป็นเบี้ยกำลังเกิด พี่น้องเอ้ย มึง เหี่ยว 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 ต้นพริกก็ได้ก็เหี่ยว มึงที่ละลักษณะต้นพริก เหี่ยวแห้ง สิหดสวนแน่ จะได้ก็หด